I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much.
ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในผัวขี่
เมียเที่ยว
หลังจากเราพักตูดมาเป็นเวลา 5 วัน เราก็ขี่มอ
ถึงไหมถึงไหม
ถึง เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับ วันนี้
อ๋อวันนี้มาอะไรวันนี้มา
เพื่อพรุ่ง วันนี้เรามาเขาใหญ่นะครับ
BM
พรุ่งนี้เราจะมีงาน BM Motorrad ใช่แต่เราหนีมาก่อนนะครับ
มาตลาดเดย์ค่ะ
ออกมาจากกรุงเทพประมาณสัก
บายบาย
ห้าบ่ายอะไรเลย
เย็นเย็น เย็นเนาะเย็น
4 โมงครึ่ง5 โมงอะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้เราก็มาพักเติมพลังที่ร้านอะไรนะ ลิปแมน ลิปแมน ไฟเยอะดี
โอเค
ไฟสวย
ไปสวยค่ะลองดู
ครับครับ เดี๋ยวลองมาตามมานะครับ
บริเวณ นี่รถจอดอยู่นั่น โอเค
มันก็ถ่ายไปเดี๋ยวตามเราเดิน ฉ่ำมาก เป็นไวน์ที่ฉ่ำมาก อันนี้ไวน์อะไรนะ ชิลีเหรอ
ให้ชิม Cabernet
อือหือ
ทำไมต้อง
Radiant Cabernet
กินน้ำเปล่านะ
มีความเปรี้ยว น้ำเปล่าค่ะ
ล้างปาก ล้างปากก่อน
อืม โอเค
ปากแก้วนะ
อันนี้จะคล้ายกับฝรั่งสุกแต่จะฝรั่งสีชมพู
อืม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะชิมน้ำหุ่นชิมไวน์ได้นะคะ
เป็นไงคะ
ตอนนี้จะ body กลางๆนะคะ
อือหือ อันนี้คือตัวนี้
Radiant ใช่ค่ะ
อืม
Radiant เนี่ยคือเป็นไร่ใหม่ของเราอะค่ะ
ครับ
อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 60 กิโล อยู่ทางทิศตะวันออกทางไปวังน้ำเขียว
ยังเป็นองุ่นใหม่อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ ต้นยังประมาณ
อืม
6-7 ปีอยู่เลยค่ะ นี่มันจะมีซีร่าอยู่ด้วย
ที่จากคูบา
เพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาติเปรี้ยวเข้ามานิดนึง แล้วก็ความเผ็ด
ค่ะเข้าไปจอดข้างใน มอไซค์ได้จอดข้างในโอ้โหขี่เข้าไปเลยขี่เข้าไปเลยขี่เข้าไป
ถ่ายไว้ป่ะ
กระเป๋าจะเปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ตรวจได้เลยนะคะ
มอไซค์มาดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
กับ
วันกับผัวขี่
<laughs> เมียเที่ยวค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่สนาม8 Speed นะครับ เรามาทำอะไรกันนะ
ค่ะกับงาน BM Motorrad Day นะคะ
ครับเราจะพาเพื่อนๆเข้าไป ลุยในงานกันครับ โอเค
โอเค
ตามเรามานะครับ
ดูบรรยากาศค่ะ
ไปเร็ว
ที่พี่ๆน้องๆชาว biker ทุกคนรอคอยครับ วันนี้เราได้มาเปิดงานกันนะฮะ กับ BMW Motorrad Days Thailand 2024 นั่นเองนะครับ
อู้
เชเอ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับผัวขี่
เมียเที่ยวค่ะ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ดูไบนะครับ
โอ้โห เรามาดูไบแต่ว่าเรามากี่ชั่วโมงนะ
ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับจากกรุงเทพดูไบณเขาใหญ่นะครับ
<laughs> อืม
เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ รสชาติกาแฟโอเคใช้ได้อยู่
โอเคค่ะ
ตกแต่งแนวดูไบวัยรุ่นดูไบของแท้เลยครับ เดี๋ยวให้พาดูบรรยากาศรอบๆ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
You can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use That magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much.